ส่องโพสต์สาระตั้มเดินหน้าจีบแจ็คกี้โฟกัสที่แฮชแท็กนี้ค่ะ ทำเอาหลายคนลุ้นไปกับความสัมพันธ์ของนางเอกสาวสายฮาอย่างแจ็คกี้ชาเคอลีน เพราะดูเหมือนว่าในตอนนี้เธอกำลังจะมีการคุยคุยอยู่กับนักธุรกิจพันล้าน อย่างสาระตั้มบอกเลยค่ะว่าหนุ่มคนนี้ตรงสเปคแจ็คกี้สุดๆ เพราะพระแม่บีมาติกาเป็นคนจัดสรรหามาให้ค่ะ เพราะล่าสุดเมื่อช่วงวันเด็กที่ผ่านมานั้น สาระตั้มก็ได้ออกมาโพสต์ภาพสมัยวัยเด็กของตัวเอง เทียบกับตอนโตพร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ค่ะว่า หลายคนแห่โฟกัสไปที่คำว่าดำแดดพันธุ์ไทย เพราะเป็นคำที่แจ็คกี้พูดอยู่บ่อยๆ หลายคนเข้ามาคอมเมนต์เชียร์กันเพียบเลยทีเดียวค่ะ